ไม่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 มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้โจมตีคุณนะผมไม่ได้โจมตีคุณนะผมแค่แบบ
อ่า
ให้ความรู้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ของผมก็จะมีบิดเบี้ยวบ้าง
เลิกลักทำไม
ทุกๆการเก็บใบของผมอย่างเงี้ยครับใบที่ออกมาเงี้ยผมไม่ได้เก็บแบบเนี้ยบเลยนะเก็บแบบเนี้ยบคืออะไรเก็บแบบเนี้ยบก็คือ7วันครั้งไม่ให้มีการตกลงของฤทธิ์ยาเลยอ่ะ อัดอย่างเดียวให้ใบมันสวยอ่ะถามว่ามันดีไหมมันดีแหละถ้าใบสวยอ่ะพื้นที่ปรุงอาหารก็เยอะโรงครัวก็สมบูรณ์ใช่ป่ะข้อเสียก็คือวงจรแมลงอ่ะมันจะดื้อยาแป้งพริกไก่แจ้มีอายุ40วันตั้งแต่ตัวอ่อนยันเป็นตัวเต็มวัยจะมันฉีดจนมันปรับตัวได้แมลงมันปรับตัวได้ใช่ไหมไหน
สิ่งมีชีวิตทุกชนิดสามารถปรับตัวได้
สามารถปรับตัวได้มันก็จะเป็นกลายเป็นแมลง evolution ละที่สามารถทนทานต่อยาตัวนี้ได้
เรียกว่าดื้อยานั่นเอ
ดื้อยาถูกต้องดื้อยานั่นเองแล้วทีเนี้ยเกิดอะไรขึ้นไปผสมต่อลูกที่ออกมา
ง เก่งกว่าเดิม
<laughs> เก่งกว่าเดิมอ่ะมันจะต้านทานอะไรพวกนี้ได้แบบอย่างดีเลยนี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงต้องใช้ยาแบบเกรดดีๆขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อืม อ่า ทำบริษัทยากัน
ถูกต้องไม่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 มันเป็นอย่างนี้จริงๆผมไม่ได้โจมตีคุณนะผมไม่ได้โจมตีคุณนะผมแค่แบบ
อ่า อ่า
ให้ความรู้อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า
ของผมก็จะมีบิดเบี้ยวบ้าง
เลิกลักทำไม
มีบิดเบี้ยวบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยก็ 70-80% อ่ะ
อ่าไม่ได้สวยเราคุมทุนค่ะอันนี้ต้องบอกก่อน
เนี่ย ชุดเนี้ย ใช่ เขามาก่อนผมไม่ได้เก็บเขามาก่อนมันก็เลยโดนเข้าทำลายบ้างนะเนี่ยอายุยาผ่านมาเกือบ10วันแล้วเนี่ยก็เริ่มมีมา ของผมอาจจะเดิน14วันจะเป็นระยะยาที่ perfect มากๆสำหรับผมนะ
สำหรับเราบอกก่อน
ใช่สำหรับผมนะทีเนี้ยมันจะเป็น28วันแล้วใกล้จบวงจรแมลงละปล่อยไปอีก14วัน14วันเป็นเท่าไหร่เป็น42วัน42วันวงจรแมลงก็จบแล้วใบ42วันต่อไปเราเดินยาอะไรคือ3อาทิตย์3อาทิตย์ต่อไปเราเดินยาอะไรก็เปลี่ยนกลุ่มทีนี้พอแมลงไปโดนกลุ่มยาใหม่อย่างเงี้ยเฮ้ย evolution ไม่ทันทีนี้ฉันก็ตาย เนี่ยเราก็เลยไม่ต้องเพิ่มเกรดยาในรอบ40วันเนี่ยคือเราฉีด2ครั้งพอเข้าครั้งที่3มันจะเป็นชุดใหม่ละ
หมายถึงเป็นแมลงชุดใหม่เหรอ
ถูกต้องมันจะเป็นแมลงชุดใหม่ละชุดเก่าคือมันจะต้องตายใช่มันจะต้องตายใช่มันจะต้องตายหรือมันเหลือ
อ่าชุดเก่าคือมันจะต้องตายไปแล้ว มันมีอายุแค่40 วัน อืม
เราก็เลยเปลี่ยนกลุ่มยา
อ่า
ยาแต่ละชุดที่เราใช้เนี่ยก็คือใช้ได้แค่2ครั้ง
อืม
เลยต้องเปลี่ยนกลุ่ม
โอเค
เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับคุณจะเก็บแบบเนี้ยบเลยแบบ perfect สมบูรณ์ 100% เลยมันถ้าอย่างเงี้ยคุณจะทำให้วงจรแมลงอ่ะ มันแข็งแกร่งมันแข็งแกร่งมากๆฉีดเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
อืม
ฉีดวันนี้พรุ่งนี้มาดูกระดิกกระดุกกระดิกบางทีนิ่งก็นิ่งไปแต่พอ7วันให้หลังก็เดินต่อสาเหตุเนี่ยผมใช้ยาสามัญทั่วไปเลยตายปกติ